อ่ะก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยครับก็อยู่กับพวกเราเดิม Countdownkun หรือผมโอตะบอย
แล้วอยู่กับผมคุง
วันนี้จะมาพูดเรื่อง อะไร
High School DxD เนี่ยจะมีต่อภาค 5 หรือไม่ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อ่ะ
subscribe เป็นใจพวกเราด้วย ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่อย่าลืมกดกระดิ่ง
ใช่ อ่า
ก็คือเรื่องนี้เป็นเรื่องขวัญใจของใครหลาย ๆ คนอยู่แล้ว หลายๆคนก็รอคอย
อืม อ่า
เรานี้มาดูโอกาสกันว่าจะมีต่อหรือไม่
ใช่เออไปฟังกันเลย
เราก็จะมาสรุปให้เข้าใจกันสั้นๆง่ายๆนะว่าจะมีต่อหรือไม่มีต่อ
อืมก็คือว่าไอ anime แนวเนี้ยเนี่ยคือโอ้โหแน่นอนว่าเรื่องเนี้ยเนี่ยเป็นที่รู้จักกันดีเลย
เออ
สำหรับแนวฮาเลมนะ
โอ้ย
โอ้โห
มันสุดอยู่แล้วเรื่องเนี้ย
เออแต่ละฉากนี่คือแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ
อ่า
service เยอะ อ่า
คือให้อันดับต้นๆอยู่แล้ว
ใช่
อืม
แล้วแบบว่าอนิเมะเรื่องนี้นี่ก็คือผมคิดว่านี่ก็ทำกำไรได้เยอะนะ
ใช่
จากการไม่ว่าจะเป็น figure หรืออะไรต่างๆเนี่ย
อืม
เออผมคิดว่าอันนี้คือโอกาสที่ทำให้มีภาคต่อได้นะ
ใช
เพ่ราะยังแบบเป็นตัวทำเงินอยู่อ่ะ
อ่าทำกันดีเลย
เออโหแบบสุดยอดเลยแต่ละฉากอะไรอย่างงี้อ่า
อืม <laughs> คือเรื่องมันทำมาดีไง
อ่าแล้วแบบมี
เออ
figure ขายด้วยโอ้โหครบ
อ่า
อ่าส่วนเหตุผลที่อาจจะไม่มีต่อนะนั่นก็คือแบบว่าเหมือนเนื้อหาเนี่ยมันค่อนข้างจะจบลงตัวไปแล้วอ่ะ
ใช่
คือสรุปก็คืออิเซเนี่ยอาจจะก็คบกับลิสใช่ไหม
อ่า
เออ
คบกันแบบจริงจังแล้วอะ
อ่า
เออไม่เหมือนกับภาคสามไงที่แบบคบกันแบบลอยๆใช่ป่ะ
อืม เออ
นี่เขาก็มาสรุปมาแล้วอ่ะ
ใช่
อืม
ก็คือแบบว่าเหมือนแทบจะสรุปแล้วอะว่าเออจบมันอย่างเงี้ย
ใช่
คือจบดีแหละ
โอ้ยอดฮาเลมต่อ
<laughs> โอ้โหไม่หนุกเลย
<laughs> เออ
อ่า แล้วก็ ที่เขาบอกว่าที่น่าสังเกตเนี่ยก็คือภาคสี่เนี่ยยังไม่มี OVA นะ
เอ้ยอันนี้จริงน่าคิด
อ่าคือมันก็ต้องมีเออหรือว่าไม่มีหรือว่า
อ่า อ่า เออก็ไม่แน่
<laughs> อ่าก็ไม่แน่เหมือนกัน
<laughs> อ่า ใช่
เฮ้ยแต่ผมคิดว่าเขาน่าจะทำไหมแต่นี้ก็ทิ้งไว้นานแล้วเหมือนกันนะเนี่ย
อืม เออมันก็นานแล้วนะ
อืม
แล้วก็ส่วนแนวฮาเลมเนี่ยอันเนี้ยมันก็ทำไปเยอะแล้วนะประมาณ50ตอนนะประมาณ 50กว่าๆมั้งไม่รู้อะ
อืม อืม
แต่ก็คือมันเยอะแล้ว
อ่า
อย่าง To Love Ru ก็ยังตอนนี้มี4ภาคเหมือนกันถ้านี้ก็คือเปรียบเทียบกันเลยของสองดังเลยอันนี้ก็ดังทั้งคู่
ใช่ อ่า
เออ
โหสุดยอดทั้งนั้นอ่ะ
อ่า
แล้วก็สรุปโอกาสที่แบบอาจจะมีภาคต่อไหมก็คืออยู่ที่ประมาณ50%
อ่า
เออ
คืออนิเมะ OS เขาจัดให้50%แล้วตอนเนี้ย
อ่า
อืม
คือถามว่า50%เนี่ยโอ้โหผมคิดว่าแบบส่วนตัวเลยนะสำหรับอนิเมะนี่คือค่อนข้างน้อยอ่ะ
อ่า ใช่
อืม
คือออกแนวเหมือนให้กำลังใจคนที่แบบรอคอยอยู่มากกว่า
อ่า
เออว่าเอ้ยอาจจะมีต่อก็ได้นะ
อืม
อืม
เฮ้ยแต่มันก็มีแบบความเป็นไปได้นะที่เขาบอกไว้อ่ะ
อืม
คือถ้าเป็นภาคต่อเนี่ยก็อาจจะทำเป็นแบบ High School DxD The Movie ไง
โอ้เฮ้ยก็ดีเหมือนกันนะ
อ่า
อาจจะออกแนวเหมือนเซไนฮิโรเนะที่แบบออกมาทำภาค The Movie ต่อไงหลังจากจบภาคสองนะ
เออ ใช่แต่ที่ไทยนี่ไม่รู้เขาจะเอามาฉายหรือเปล่าไง
อืม เออก็เป็นอืม
นะเพราะบางเรื่อง The Movie เนี่ยก็อาจจะดูได้เฉพาะที่ญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้
โอ้โหอดเลยขวัญใจ
เออก็คงต้องนั่งเครื่องไป
เออ ก็จบแล้วกับเหตุผลทั้งหมด2เหตุผลที่เรายกตัวอย่างมานะว่าจะมีหรือไม่หรือว่าอาจจะไม่มี
อืม
ก็ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเรามาจาก Anime OS นะ
อ่า
เขาให้ข้อมูลมาดีเลย
เออ
แล้วก็เลยจัดมาให้
เออถ้าใครอยากจะไปหาอ่านก็เข้าไปเว็บได้อะไรอย่างนี้
ใช่ Anime OS พิมพ์ไป
แต่ถ้าอยากจะฟังเราบ่นก็
เจอ
<laughs> ฟังนี้
ถ้าอยากจะฟังเราพูดบนเนี่ยกวนประสาทเนี่ยก็นี่เลยช่องนี้
อ่า เขาดาวคุงอ่ะ
โอ้โห
อ่า
นะ
ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรก็เหมือนเดิม Happy Birthday